สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตไวแล้วก็รากไม่ดันนะคะ ถ้าเกิดใครจะปลูกในบริเวณบ้านก็ปลูกได้นะคะ จะปลูกในบ้าน อ่า รีสอร์ทอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นไม้ที่ให้ความสวยงามเนาะ ก็คือเจ้าต้นซิลเวอร์โอ๊คค่ะ เป็นไม้ที่ชอบเลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ชอบน้ำ ถ้าใครเนี่ยที่นำไปปลูกแล้วก็แนะนำเลยค่ะว่าจะต้องรดน้ำแบบเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่า เอาไปปลูกในช่วงแบบซัมเมอร์ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จำเป็นนะคะที่จะต้องมาหมั่นสังเกตบ่อยๆว่า เออ ยอดเขาเหี่ยวหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรดน้ำตลอดนะคะ ชอบ ชอบแบบให้ดินชื้นๆนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้นะคะ ใบก็จะออกสีแบบนี้เลยนะคะ ถ้า ถ้าต้นไหนที่แบบใบมันแก่ๆเราก็จะออกเป็นสีเงินกำมะหยี่สวยมากค่ะ